สวัสดีครับ ก่อนไปดูสถานการณ์ที่เวียดนามรับมือพายุ กันนะครับ มาดูจุดสิ้นสุดของหว่ามก๋อกัน ก่อนนะครับพี่น้อง ตกลงสรุปแล้วจุดสิ้นสุดของพายุหว่ามก๋อเนี่ยทุกโมเดลตรงกันแล้วนะครับพี่น้อง ไม่ต้องวิเคราะห์เองให้ปวดศีรษะเปล่าๆนะครับ พายุสุดท้ายจริงๆนะฮะที่บริเวณจังหวัด สกลนครและก็นครพนมนะครับ ไม่ใช่สุดท้ายที่กรุงเทพเหมือนสุนารีร้องไว้นะครับพี่น้อง โดยจะเหลือเพียงแค่เศษหย่อม ความกดอากาศต่ำหรือหย่อม แอล ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นทั้งสี่โมเดลพยากรณ์เลยนะครับ ตามภาพ จะมีของ ไทยนะครับ ของฮ่องกง อันนี้ของญี่ปุ่น แล้วก็โมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ของฝั่งยุโรปนะครับ เห็นไหมครับ ตรงกันครับ เป๊ะจบปิ๊งครับสำหรับพายุหว่ามก๋อ ตอนนี้พายุไต้ฝุ่นหว่ามก๋อนะฮะ ความเร็วลมคงที่นะฮะ ณ ตอนที่ผมอ่านอยู่นี่ ตอนนี้บริเวณใกล้จุดศูนย์กลาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ความเร็วลมกระโชก หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จุดศูนย์กลางตอนนี้กำลังเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามนะครับ บริเวณจังหวัดดงฮอย ดงห่า แล้วก็เวนะครับ สามจังหวัดนี้ครับ ก็ เคลื่อนทางทิศตะวันตกนะครับ ตอนนี้แล้วก็คาดว่าก็เคลื่อนเข้าสปป.ลาวตอน ตอนค่ำๆของวันนี้เป็นต้นไปด้วยความเร็วลมสูงสุดบริเวณใกล้จุดศูนย์กลางก็ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน แต่ก็ยังแรงอยู่นะครับ ลมกระโชกก็ประมาณร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะคาดว่าอย่างนั้น ก่อนที่ทางพายุหว่ามก๋อนั้นเขาก็จะเคลื่อนตัวเข้าประเทศไทยประมาณพรุ่งนี้ครับ เจ็ดโมงตอนเช้าๆด้วยความเร็วลมช่วงแรกๆเนี่ยลมคงที่คงเหลือประมาณไม่ถึงหกสิบกิโลเมตรแล้วครับต่อชั่วโมง แล้วก็ จุดศูนย์กลางคาดว่าเคลื่อนตัวเข้าบริเวณประเทศไทยอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับก็คือบริเวณจังหวัดนครพนมนะฮะแล้วก็สกลนคร ก็มีรัศมีก็แถวๆบึงกาฬแล้วก็หนองคายนะฮะ รัศมีพายุลูกนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนมากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะแล้วก็บางพื้นที่อาจทำให้มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางฮะบริเวณชายแดนไทยลาวฮะซึ่งส่วนมากอาจจะเป็นฝนปรอยๆในประเทศไทยครับ เล็กน้อยเท่านั้นเอง ตอนนี้พอพายุสลายไปเนี่ยพี่น้อง พอพายุสลายไปเนี่ยก็จะมีปัญหาที่ว่าลมหนาวก็จะไม่ค่อยลงมาแล้วไม่มีตัวดึงแล้วตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปผมว่าอุณหภูมิมันจะสูงขึ้นนะครับ สองถึงสี่ องศาก็ค่อยๆ ร้อนไปพักหนึ่งนะฮะ ก็จะอ้าวๆหน่อยครับช่วงนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับจะไม่หนาวเหมือน สองสาม วันก่อนนะครับเพราะพายุไม่ได้ดึงลงมาเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะอิทธิพลพายุครับ และอิทธิพลของพายุลูกนี้ครับก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักบริเวณเวียดนามและลาวฮะทำให้เกิดลมกระโชกแรง แล้วก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากบ้านเรือนเสียหายจากลม รุนแรงนะครับ และก็จากภาพถ่ายที่พี่น้องเห็นนะฮะ เมื่อวาน เป็นการเตรียมการนะฮะสิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หว่ามก๋อไต้ฝุ่นกำลังแรงซึ่งฆ่าชีวิตประชาชนในฟิลิปปินส์ไปอย่างน้อยห้าสิบสามรายนะครับและสูญหายอีกหลายสิบรายขณะนี้เคลื่อนตัวมุ่งสู่เวียดนามนะฮะ ขึ้นฝั่งเวียดนามและส่งผลให้ประชาชนนะหลายหมื่นคนทิ้งบ้านเรือนอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัย ก็โดยคาดว่าไต้ฝุ่นมรณะลูกนี้ครับ จะพัดขึ้น ฝั่งทางภาคตะวันออกเวียดนามวันนี้แน่นอนฮะสนามบินและชายหาดการท่องเที่ยวต่างๆต้องปิดการให้บริการลงชาวประมงอ่ะเห็นไหมฮะ ก็ได้รับการแจ้งเตือนให้กลับเข้าฝั่งสำนักพยากรณ์ของรัฐบาลเวียดนามนะฮะแถลงว่าเมื่อวานที่ผ่านมาในประเทศเตรียมพร้อมรับมือไต้ฝุ่นที่เคลื่อนตัวด้วยความเร็วลม ร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคาดว่าจะพัดเข้าถล่มพื้นที่ชายฝั่งนะฮะไล่ไปตั้งแต่หลายจังหวัดนะฮะสามจังหวัดแรกที่ผมบอกมาวันนี้มันขึ้นแน่นอนแล้วก็หาติ๋น จนถึงจังหวัด กวางหงาย นะครับกวางหงายขณะที่นายกรัฐมนตรีของเวียดนามในเหงียนซวนฟุกเนี่ย ของเวียดนามกล่าวว่า พายุหว่ำก่อเนี่ยเป็นพายุที่มีกำลังแรงมากมากกว่าหลายพายุนะครับพร้อมเตือนหลายจังหวัดที่คาดว่าจะจะเคลื่อนตัวหว่ำก่อจะเคลื่อนตัวเคลื่อนผ่านเนี่ย เตรียมรับผลกระทบเลยสื่อท้องถิ่นเนี่ยรายงานว่าถ้อยแถลงของสำนักงานบริหารจัดการภัยพิบัติของรัฐบาลที่ระบุว่าหลายจังหวัดเตรียมแผนอพยพเนี่ยประชาชนของเขาเนี่ยเกือบ ห้าแสนคนนะไปอยู่ที่ปลอดภัยภายใน เมื่อวานนี้จนถึงวันนี้เช้าหลังจากไต้ฝุ่นลูกนี้พัดถล่มเกาะลูซอนซึ่งเป็นเกาะใหญ่ที่สุดของฟิลิปปินส์ทำให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่มนะก็แผลงฤทธิ์ที่ ที่ฟิลิปปินส์นะฮะก็เป็นประสบการณ์ที่ทางเวียดนามก็เลียนแบบกันมาครับ หลังจากที่ไต้ฝุ่นโคนีก็เป็นพายุกำลังแรงผ่านฟิลิปปินส์มาแล้วเวียดนามก็เตรียมพร้อมรับมือกับหว่ามก๋อเป็นอย่างดีครับสั่งอพยพประชาชนในจังหวัดภาคกลางก็ตามภาพนะครับพี่น้อง ตามภาพครับจากการเผยของสำนักงานป้องกันภัยพิบัติแห่งชาติทั้งนี้พายุหลายลูกเรียงถล่มหน้าเวียดนามเนี่ยในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย โอ้มีผู้เสียชีวิตมาแล้วกว่าร้อยรายนะครับพี่น้องมากกว่าร้อยรายในเหตุการณ์น้ำท่วมเดือนที่แล้วหลังจากฝนตกหนัก ซึ่งจากข้อมูลของกาชาดสากลระบุว่าบ้านเรือนประชาชนประมาณ สี่แสน หลังนะ ถูกทำลายเสียหายสภาพอากาศที่เลวร้าย ยังทำลายถนนและสะพานหลายแห่งสร้างความเสียหายต่อแหล่งอาหารและพืชผลทางการเกษตรด้วย ในเหงียนทีซวนทูเนี่ยประธานกาชาดเวียดนามกล่าวกับ เอ เอฟ พี ว่าประชาชนมากกว่าแปดล้านในภาคกลางของประเทศไทยยังไม่ฟื้นตัวเลย แต่ละครั้งที่พวกเขาเนี่ยก็ได้เริ่มบูรณะซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนและชีวิตความเป็นอยู่ ก็ต้องหันมาเจอกับพายุลูกแล้วลูกเล่าอีกครั้งเสมอนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับบ้านเราก็โชคดีกับเขาสวัสดีครับพี่น้อง